อ้าวทุกคน วันนี้ Krukahkai พาทุกคนมาเที่ยว เที่ยวไหนดี <laughs> มาเที่ยวงานกาชาดสวนลุมนะคะ ทุกคนเห็นไหมไฟเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนไฟสวยงามมากเลยค่ะ ทุกคน Krukahkai เองก็ประทับใจในไฟนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะเอามาแบบบรรยากาศอ่าสวนลุมนะคะ ทุกคนเห็นไหมคนคนเยอะแยะมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าเปิดมากี่วันแล้วเนาะแต่ว่า Krukahkai เพิ่งจะพากันมานะคะ ทุกคนเห็นไหมไฟสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวที่งานกาชาดสวนลุมนะคะ ทุกคนวันนี้ยังยังยังมีเวลาอยู่นะคะเนาะยังมีเวลาถึงวันที่สิบแปดนะคะ ทุกคนเนาะ Krukahkai ต้องค่อยๆเนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่บนสะพานพอดีเลยนะคะ ทุกคนอยู่บนสะพานนะอ่าวันนี้ Krukahkai เอาเก็บบรรยากาศงาน กาชาดสวนลุมมาฝากนะคะเนาะใครที่แบบ อ่า วันหยุดนี้ไม่มีไม่รู้จะจะไปเที่ยวไหนก็ก็สวนลุมมาได้ค่ะทุกคนเขามีปีละครั้งนะคะ ทุกคน Krukahkai เองก็เดินวนไปรอบหนึ่งมาแล้วเสร็จแล้วก็เหนื่อยแล้วค่ะ ทุกคนเหนื่อยแล้วก็หาอะไรกินกันเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเอาบรรยากาศนะคะ ทุกคนเห็นไหมคนเดินเยอะมากของกินก็เยอะนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งปีมีเพียงครั้งแล้วก็สินค้าหลากหลายมากเลยนะคะทุกคนทุกคนที่เอามาจับ ลดราคาลดเปอร์เซ็นต์กันแล้วก็มีจับของรางวัลมากมายเลยค่ะวันนี้ถ้าใครที่ยังแบบไม่รู้จะไปเดินเที่ยวที่ไหนก็แนะนำนะคะ ตอนนี้งานกาชาดสวนลุมเปิดแล้วนะคะมาง่ายเดินทางสะดวกซึ่ง Krukahkai เองก็ไม่ได้มีไม่ได้มีรถนะคะ ทุกคน Krukahkai เองก็มากับพี่สาวกับน้องเหมือนกันสามอ่าสามใบเถาอย่างว่าเลยสามสี่พี่น้องก็มาเหมือนกัน แล้วก็นั่ง บี ที เอส มามาลงที่ศาลาแดงนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินข้ามฟากมาหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนไปง่ายมาง่ายสำหรับคนที่ไม่มีรถก็สามารถไปได้มาได้นะคะ ทุกคนเนาะอยากที่จะเชิญชวนทุกคนแบบมาเที่ยวกันเยอะๆอ่ะ Krukahkai เอาบรรยากาศมาให้ดูอีกนิดนึงนะคะ ทุกคน อ่ะใครที่อยากจะมาเที่ยวก็มาได้ในใจกลางอ่าใจกลางกรุงเทพเลยค่ะทุกคนแล้วก็คนคนเยอะมากทุกคนเดินเบียดกันแต่ก็ระวังระวังนิดนึงเนาะอ่ามีข้าวของเงินทองหรือทรัพย์สินอะไรก็ไม่ต้องพกมาเยอะนะคะ ทุกคนพกแค่ค่ารถมาก็พอเนาะ Krukahkai เองก็ตอนนี้ก็มาตั้งแต่มืดแล้วเนาะมาตั้งแต่หกโมงแล้วนะคะทุกคนแล้ววันนี้ก็เดินวนไปรอบหนึ่งแล้ววนไปรอบหนึ่งแล้วก็หาอะไรกินกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยพอเริ่มเหนื่อยก็หาอะไรพัก พอพักเสร็จเดี๋ยวสักพัก Krukahkai ก็จะพากัน นั่ง บี ที เอส กลับบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าอ่าคือเราได้คุยกับเขารู้เรื่องแล้วว่าเออเรามาแล้วนะเราได้มาเที่ยวแล้วนะอะไรประมาณนี้อ่าอยากจะเชิญชวนสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนวันนี้งานกาชาดเขามีแล้วนะคะ ทุกคนงานกาชาดสวนลุมพินีนะคะเนาะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ทุกคนวันนี้ Krukahkai เก็บบรรยากาศมาฝากแบบแค่นี้นะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้ Krukahkai ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำการไลฟ์ปกตินะคะ ทุกคน เอฟ ซี ที่รอ Krukahkai ไลฟ์สดอยู่วันนี้แบบมัวแต่มาเที่ยวรับจ็อบพิเศษก็เลยแบบยังไม่ได้ไลฟ์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ Krukahkai ขึ้นไลฟ์ปกตินะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันได้นะคะ ที่ช่อง Krukahkai นะคะ ทุกคนวันนี้ Krukahkai ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย